เดี๋ยวต้องทำงานก่อนเนาะทำงานก่อน โอ้อาบน้ำ เรียกพี่จิพี่ปาล์มเร็ว ทำอะไรอยู่เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
โอ้เหนื่อย
เออ มาช่วยมาช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยเร็วไปช่วยเร็ว
เหนื่อย
ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยเร็ว ไป ช่วยพี่ปาล์มเร็วพี่ปาล์มเรียกหน่อยพี่ปาล์มเร็ว
จ้า
ไปเรียกเรียกเรียก
จ้าจ้า
ปาล์มมาช่วยปะ มามามาช่วยมาช่วย มา มา เอาลืมสวัสดีตัวนี้สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม
ช่วยด้วย
ช่วยปาล์มเร็ว
ช่วยมอนหน่อย
ช่วยปาล์มแบกหญ้าช่วยปาล์มแบกหญ้าแบกหญ้าเร็ว
ไม่ได้ช่วยกิน มาแน่แน่
โอ้ย
สายคนสายคน
โอ้ โอ้ โอ้
อะไรนี่ ไอ้เลี้ยวง่ายจริง
โอ้ โอ้ โอ้ยาหนักโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ช่วยด้วยโอ้ โอ้เหยียบหญ้าโอ้ โอ้ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ช่วยยก
เจ็บขา
โอ้ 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 อ่า อ่า นี่เหยียบตอหญ้าโอ้ โอ้ เสียดักเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เหยียบตอหญ้าไหม เมื่อกี้เนี่ยโอ้ โอ้โห นี่มีของขลัง โอ้
ของขลังก็คือเกิบคุม
ใช่โอ้เออช่วยด้วย
<laughs>
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ็บเจ็บเจ็บ มาช่วยทำงานหน่อยแบกหญ้าขึ้นไม่ได้เลยโอ้ เจ็บมากเลย โอ้ โอ้ ยังไงดิยังไงดิ ยังไงดิยังไงดิ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ทำงานก่อนโอ้ ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ โอ้ เจ็บเลยเมื่อกี้เจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเจ็บเลยเจ็บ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  เจ็บเลย เจ็บเจ็บเลยเจ็บเลย เจ็บเลย มาห่วงเลยจะมาช่วยนี่ฮะ มาห่วงเลยจะมาช่วยนี่ บอกพี่จีแล้วบอกพี่จีแล้วบอกพี่จีแล้ว เออ
ทับไป
อันนี้ หนีบหัวเลยนี่เมื่อกี้อ่ะโอ้ เอ้ย
เออ ขี้เหร่มันแล้ว
เล่นไปเล่นไป แบกยาก่อน
อ่ะเดินตาม เดินตาม เดินตาม
อะไร ออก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 
ออกออกออก
ออก
มามา มานี่มา มา
อะไร ตา โอ้ย
เออ
ตา
เออเนาะห่วงงานครั้งทำไมไหมเอ่ย ว่าไงว่าการนั่นคือ
ดื้อมากเลย เอ้ย
ทำอะไร
ดูครับ
ทำอะไร เอ๊ะ ที่ทำอะไรกัน
เอ้ยพ่อถูรถพ่อโดนไฟ
พ่อขึ้นไปด้วยไหม
ไฟขึ้นยังไง
เออรัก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 จ้ารักจ้ารักจ้าเออรัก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  รักจังเลยรักจังเลย รักสุดๆเลยรักรักรักไม่หนีไปไหนหรอกโอ้ เนาะ รักรักรัก รักจริงๆเออรักจริงๆรักจริงๆรักจริงๆ
ไม่รักแล้ว
รักจริงๆรักจริงๆ รักจริงๆรักจริงๆรักจริงๆลิงจักจัก ลิงจักจักลิงจักจัก ลิงจักจัก ลิงจักจัก โอ้ขาหอมจังเฮ้ยลิงจักจัก
หางกอดคอเลยครับ
ครับพวกเขากลับบ้านแล้วไป เร็วเร็ว เร็ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเขากลับบ้านกันได้เร็วเร็ว เร็ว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  ไปก่อน ไปก่อนเออ ไปก่อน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 
โอ้ หวงแรงจัง
ตัววิ่งไม่ทันเหรอคะ ตัววิ่งไม่ทันเหรอคะ พี่จีกลับบ้านยังไงเนี่ย
กับมอไซค์ครับ
พี่จีกลับมอไซค์ ไปบอกพี่จีว่ะบอกพี่จีว่ะรักพี่จีไหม รักพี่จีไหม
เดินหนีแล้ว
รักพี่จีไหม นี่พ่อรักพี่จีนะนี่ จ๋า จ๋าจ๋า พ่อรักพี่จีนะ รักพี่จีนะก่อนพี่จีก่อนเด้อ supansa วันนี้
ปวนครับปวน
ทำอะไรกันเดี๋ยวดูทำสิ ปิดคลิปให้พ่อเร็วสุพรรษาเร็ว ปิดคลิปไปลูก ปิดคลิปปิดคลิป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับ
ก็ กดไลค์กดแชร์ subscribe ครับผม อีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่อนอ่อนอ่อนอีกนิดนึง อ่อนอ่อน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่ะ let's go.